สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขวดแอลกอฮอล์แบบการ์ดนะครับแบบพกพาอย่างนี้ถ้าหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราสามารถนำกลับมาใช้ได้นะครับเราสามารถนำกลับมาเติมได้ มาดูวิธีขั้นตอนการเติมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับวันนี้จะมี syringe นะครับ syringe ฉีดยาทั่วไป ไม่มีเข็มนะครับมีแค่ตัว syringe แล้วก็นี่แอลกอฮอล์นะครับขนาดห้าลิตรของเคนัทนะครับดูใน Shopee ได้นะครับห้าลิตรจะอยู่ที่สามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้ นี่ เฉลี่ยลิตรไม่กี่บาทนะครับ อ่านี่นะครับที่ตัวขวดเราก็ดึงหัวจุกออกกันเลยนะครับ ดึงเลยเอามือดึงง่ายๆนะครับ สำหรับตัวนี้มันจะแน่นนิดนึงจะใช้คีมนะครับ ใช้คีม จะใช้คีมดึงตรงๆเลยก็ได้หัวแต่หัวอาจจะเสียนะครับ เราก็เอากระดาษเช็ดชู่รองนิดนึงนะครับดึงตรงๆขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีซีลยางนะครับ ซีลยางตรงนี้ นี่แล้วก็รู เราก็ใช้สลิงนะครับของเรา มันจะเขียนไว้นะครับว่าแอลกอฮอล์จะเติมนะครับจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นี่สำหรับตัวนี้นะครับอยู่ที่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับเราก็ดูดมาสักยี่สิบก่อนแล้วเราก็ลองเติมนะครับหรือประมาณสักสิบห้าเลยนะครับจะเต็มไหมนะครับมามาเติมเติมกัน มานี่นะครับมาแล้วเติม นี่ ลงรูไปเลย นี่ประมาณสักสิบห้านะครับอันนี้มันกว่าใช่ไหมครับผมดูดขึ้นไปกว่า นี่ เติมก็ประหยัดตังไปนะครับ เราใส่ แล้วก็กดลงมาเลย กดลงมาเลยนะครับตรงๆหรือไม่ก็หาพวกปากกาหรือดินสอก็ได้ นี่นะครับกดตรงนี้ตรงบ่ามัน กดดันให้สุด นี่แค่นี้นะครับวิธีขั้นตอนการเติมไม่ยุ่งยากนะครับ อืมแล้วก็กดนี่แค่นี้ เราก็ใช้ได้นะครับจะเติมกี่ครั้งก็ได้ นี่ประหยัดเงินในกระเป๋าไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับเราซื้อแอลกอฮอล์แบบแกลลอนมาอย่างเงี้ยนะครับประหยัดนี่แค่นี้ประหยัดไปเลย สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ